รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีเจ้า ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสานศิลป์ตัง NBT ภาคเหนือช่อง 11 เจ้า รายการของเฮานำเสนอสาระและบันเทิง เพื่อร่วมกันสืบสานรักษาศิลปะวัฒนธรรมอันงดงามเจ้า และตอนต้นชั่วโมงต้นรายการนะเจ้าที่คุณผู้ชมได้รับชมไปกับรายการการแสดงชุดอลังการล้านนาไทย จากกลุ่มเครือข่ายฮักฟ้อนเจ้า ต้องบอกเลยว่าอลังการสวยงามสมชื่อแต๊ๆเลยนะเจ้า เดี๋ยววันนี้เจ้าเฮาจะได้มาอู้จ๋าพูดคุยกับทางด้านของกลุ่มเครือข่ายฮักฟ้อนที่เปิ้นบอกว่ามีสมาชิกนักขนาดเลยนะเจ้า ต้องขอต้อนรับเข้าสู่รายการกันก่อนเลยนะเจ้ากับครูนกฉัตรดาสุทธิมา ประธานองค์กรเครือข่ายกลุ่มฮักฟ้อนเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
สวัสดีทุกท่านตอยนะเจ้า สวัสดีเจ้า โอ้โห วันนี้จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบมาให้กับรายการสานศิลป์เลยนะเจ้า
แม่นเจ้า
หันบอกว่ามีสมาชิกนักนี่นักสักมกใดเจ้า
ตอนนี้จำนวนณขณะนี้คือ 391 คนเจ้า
นักแต่เจ้า
เจ้า
อันนี้แสดงว่าที่มานี่คือเป็นส่วนหนึ่งที่มาร่วมแสดงให้กับรายการสานศิลป์นะเจ้า ต้องขอบพระคุณตัวนะเจ้า เดี๋ยวงวดหน้าต้องมาแหมนะเจ้า
โอ้เจ้า
เจ้า แล้วในเรื่องของการรวมกลุ่มแล้วเจ้า ก่อนที่จะขยับขยายจนมาเป็น 300 กว่าท่านเกือบ 400 เนี่ย เริ่มมาเรามีการตั้งกลุ่มนี้เริ่มต้นนี่กี่คนเจ้า
เริ่มต้นตอนแรกเลยนะเจ้าเฮารวมกลุ่มกันแค่แบบว่ามีการออกกำลังนะเจ้าออกกำลังด้วยการฟ้อน
เจ้า
เพราะเฮาคิดว่าเหมาะสมกับวัยเฮานะเจ้าเฮาก็ออกกำลังด้วยการฟ้อน
เจ้า
และหลังจากนั้นการฟ้อนของเฮาเป็นการฟ้อนที่ประดิษฐ์ท่าเอง เจ้าเฮาก็เลยเอาไปแข่ง เจ้าแข่งแล้วก็ได้รางวัลชนะมา พอชนะมาก็บ่ฮู้จะเอาไปอย่างใดเนาะเอามาแบ่งกันก็เหมือนจะน้อยจะนักนะเจ้าเฮาก็เลยเอามาตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมา เจ้าและหลังจากนั้นเฮาก็มีการทำงานมาเรื่อยๆ จนเติบโตมาจนถึง 300 กว่าคนเนี่ยเจ้า
อ๋อ เริ่มต้นนี้กี่คนนะเจ้า
ตอนนั้นไปแข่งที่เมืองลี้นะเจ้า
เจ้า
30 คนเจ้า
30 คนแล้วนะเจ้า
ค่ะ เป็นกลุ่มที่ชอบออกกำลังด้วยการเต้นลีลาศก่อน แล้วขอบอกว่าเริ่มต้นที่ละปูนนะเจ้า
อ๋อ
อันนี้คือเครดิตทางจังหวัดละปูนตัวเจ้า
เจ้า
เจ้า
เริ่มต้นด้วยการเต้นลีลาศแต่ว่าใจเฮาเนี่ยฮักฟ้อนเนาะ
จ้า แม่นเจ้าแม่นฮักศิลปะ
ทุกท่านนี่คือฮักศิลปะวัฒนธรรมล้านนา
เจ้า เจ้า
อยากจะส่งเสริมแล้วก็ร่วมกันสืบสานศิลปะวัฒนธรรมก็เลยมีการรวมกลุ่มกันขึ้นมาตั้งแต่ปีไหนนะเจ้า
2563 เจ้า
โอ้ จ๋นเถิงต๋อนนี้นี่สามารถขยายองค์กรของเฮาเนี่ยได้ตั้งเกือบ 400 คนเลยนะเจ้าเนาะ
อันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะเจ้า พอเขาเจ้ารวมกลุ่มได้เนี่ย เขาเจ้าเอาไปจดทะเบียนเป๋นองค์กรสาธารณประโยชน์ เปิ้นก็หื้อก๋านสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณในก๋านอบรม พอเฮามีก๋านอบรม คนก็ฮู้จักเฮานัก เฮาก็เลยสามารถขยายกั๋นได้ขนาดนี้เจ้า
อบรมนี่อบรมเรื่องอะหยังเจ้า
อบรมเรื่องก๋านฟ้อนเนี่ยเจ้า
อ๋อ
เจ้า แล้ว
คือเฮามีก๋านไปอบรมในกลุ่ม แล้วก็ไปขยายในเรื่องของก๋านฟ้อน
แม่นเจ้า คืออบรมอย่างตี้เรียนหื้อทราบนะเจ้า ก๋านฟ้อนของเฮาเป๋นชุดตี้เป๋นเอกลักษณ์ของเฮาเอง เฮาคิดขึ้น ค้นขึ้นเอง ก็เลยเวลาอบรมก็จะอบรมในเรื่องของงานของเฮา แล้วก็ขยายกั๋นออกไป แล้วเฮายังมี เนื่องจากเฮาตั้งมาเมินแล้วนะเจ้า เฮามีโครงก๋านตี้ฮ้องว่า HIDP ฮักฟ้อน Inspector Development Program นั่นคือก๋านสร้างวิทยากรของเฮาเอง เพราะฉะนั้นเฮาก็สามารถสอนคนถึง 300-400 นี่ได้ เพราะเฮาคือเครือข่าย อย่างวันนี้เนี่ยเจ้าก็คือระดับแม่ครูมาตวยเจ้า
อ๋อ แม่ก็ว่าอยู่ว่า 300 ป๋ายนี่นะเจ้า เปิ้นจะสอนกั๋นจาใด เปิ้นจะรวมกลุ่มกั๋นจาใด แต่ว่าก็เหมือนกับว่ามีก๋านแบ่งกั๋นไปตวย
แม่นเจ้า
อ๋อ แต่ละตี้ทั่วจังหวัดเจียงใหม่เลยก่อเจ้า
ขอออกตั๋วหน้อยนึ่งนะเจ้า ทั่วประเทศเจ้า
เครือข่ายของเฮานี่คือบ่ใจ้เพียงในจังหวัดเจียงใหม่
เจ้า
หลายๆ ทั่วประเทศเลยนะเจ้า แสดงว่าเฮาก็มีโอกาสตี้จะไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้พ่อง
แม่นเจ้า เร็วๆ นี้เฮาจะไปตี้นครศรีธรรมราช อ๋อ เพราะปี๋ตี้แล้วเฮาไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับเปิ้น แล้วมากกว่านั้นเป๋นความก้าวหน้าแหมระดับนึ่งก็คือเฮาจะไปอินโดนีเซียช่วงวันตี้ 3 ถึง 10 เจ้า
ไปอินโดนีเซียตวย เจ้า ไปยะใดเจ้า
ไปทำเวิร์กช็อปก๋านฟ้อนกาสะลอง ซึ่งเดี๋ยวคงจะได้เห็นนะเจ้า เจ้า
เป๋นกลุ่มทั้งหมดนี้ไปก่อเจ้า
เออ คงไปกั๋นนักขนาดนี้บ่ได้ เนื่องจากว่างบประมาณค่าใช้จ่ายนะเจ้า
อ๋อ เจ้า ก็อาจจะต้องมีก๋านสลับแบ่งกั๋นไปนะเจ้า นอกเหนือจากมีก๋านไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม บ่ว่าจะเป๋นในประเทศแล้วก็ต่างประเทศแล้วนะเจ้า กิจกรรมของเฮานะเจ้า ตี้เฮาเยียะตึงวันนี้นะเจ้า มีกิจกรรมหยังพ่องเจ้า
เรียกว่ามีกิจกรรมทุกวัน
ทุกวันเลยก่อเจ้า
เพราะว่าเฮามีก๋านสอนต๋ามเครือข่ายอยู่แล้ว จันทร์ถึงศุกร์เลยเจ้า จะมีคนตี้สอนมากๆ เลยก็จะเป๋นคุณหนิงนะเจ้า คุณหนิงจะสอนหลายตี้เลยนะเจ้า แล้วก็นอกนั้นก็จะมีทางด้านใกล้ๆ บริเวณนี้นะเจ้า แล้วก็หลักๆ ก็คือตี้ปาล์มสปริง นั่นคือก๋านสอนทุกวัน สอนนี่คือสอนสมาชิกเจ้า อ๋อ แต่ว่าเฮามีก๋านหื้อกับสังคม ด้วยก๋านเฮาสอนนักท่องเที่ยว
อ๋อ สอนนักท่องเที่ยวตวย ตี้เป๋นต่างชาตินี่นะเจ้า
แม่นเจ้า เป๋นโครงก๋านตี้เฮาทำมาได้สักระยะนึ่ง แล้วก็ทาง ททท. ก็หื้อก๋านสนับสนุนเจ้า เฮาถึงอยากให้บอกว่า ฟ้อนล้านนาท่วงท่าแห่งใจ ฮักฟ้อนภูมิใจ๋ตี้จะนำ Soft Power ไทยสู่สากลเจ้า
อื้อหือ แม่นละเจ้า เพราะว่าก๋านศิลปวัฒนธรรมก๋านฟ้อนของเฮาเนี่ย สามารถที่จะแสดงพลังอันทรงคุณค่า ความงดงามออกไปได้ แล้วก็พร้อมที่จะหื้อชาวต่างชาติเนี่ย เปิ้นได้หันถึงความงดงาม หันศักยภาพของแม่ญิงไทยของเฮานะเจ้า ทุกคนไปสอน มีโอกาสได้สอนฟ้อนอยู่นะเจ้า เป๋นจาใดเจ้า ภูมิใจ๋ก่อ
ที่สุดเลยค่ะ
โอ้โห ได้หลักๆ นี่สอนตี้ไหนเจ้า
หลักๆ เฮาจะสอนตี้ปาล์มสปริงเจ้า สโมสรปาล์มสปริง
แล้วไปสอนต่างชาติล่ะเจ้า
อ๋อ ต่างชาติตี้ข้าเจ้าบอกนี่คือตี้วัดพระสิงห์ 8 โมงครึ่งถึง 10 โมงครึ่งเจ้า แล้วก็ตี้วัดโลกโมลี 11 โมงจนถึงบ่ายโมงนะเจ้า แล้วก็ตี้ตลาดจริงใจเจ้า บ่าย 3 โมงถึง 5 โมงเย็น
อันนั้นคือวันพุธ
เจ้า วันพุธ
เจ้า เจ้า เฮาสอนนี่คือเฮาใส่ชุดจัดเต็มอี้เลยก่อเจ้า
งามน้อยเหลือนี่แหมน้อย
งาม เดี๋ยวก่อน มีงามเหลือนี้ก่อเจ้า โอ้
ก็จะส่วนใหญ่เฮาก็จะพยายามใส่ บังคับเลยว่าต้องใส่ผ้าซิ่น
เจ้า
แต่ก็หื้อเป๋นฟรีสไตล์น้อยนะเจ้า
จะได้เฮางามอยู่แล้วเนาะ
แม่นเจ้า
แต่ว่าก๋านตี้ใส่ผ้าซิ่นเนี่ย เปิ้นก็ได้หันถึงความงดงาม เจ้า ความอ่อนช้อยท่วงท่า สอนนี่สอนอะหยังเจ้า ท่าเพลงอะหยังพื้นฐาน
เฮาจะใจ๊ฟ้อนเล็บ แต่ว่าเฮาจะบ่หื้อออกมาเป๋นต้าตึงนงนะเจ้า เฮาก็จะเป๋นเพลงกาสะลอง เพราะว่าเพื่อหื้อมันร่วมสมัยนิดนึงนะเจ้า แล้วก็เป๋นตี้เร้าใจ๋แหมหน้อยเจ้า ซึ่งทางด้านต่างชาติจะชอบมาก เพราะเพลงหวานนะเจ้า แล้วบางครั้งเฮาก็จะเอาขันดอกไปสอนตวยเจ้า มีหลายๆ ชุดอยู่เจ้าตี้ไปสอน
แล้วเฮามีก๋านสอนนี่เปิ้น คือต๋อนแรกเนี่ยเปิ้นฮู้อยู่แล้วว่าเฮาจะมาสอนเปิ้น ก็ว่าเปิ้น พอหันเฮาใส่ชุดงาม เฮาฟ้อนแล้วเปิ้นก็เตียวเข้ามาถามเลยก่อเจ้า
เฮาไปประกาศเลยเจ้าว่าเฮาคือองค์กรสาธารณประโยชน์ เฮามาสอน เฮาจะบ่ใจ๊กำว่าสอนนะเจ้า เฮาบอกว่ามาแชร์ประสบการณ์ หื้อทุกท่านได้มีประสบการณ์ในการสัมผัสศิลปะของล้านนาเฮา เจ้า เปิ้นก็เข้ามา แล้วหลังจากนั้นนะเจ้า มีหลายๆ ท่านตี้เป๋นชาวต่างชาติ หรือเป๋นคนไทยก็ได้นะเจ้า เจ้า พอมาได้มาสัมผัส บางคนมาเป๋นสมาชิกเฮาเลยเจ้า สมาชิกเฮามีคนต่างชาติถึง 12 คน
โอ้โห บ่ธรรมดานะเจ้า
อย่างตี้บอกนะเจ้า ข้าเจ้ามีความภาคภูมิใจ๋มาก เพราะว่าฮักฟ้อนเป๋นศูนย์รวมของคนตี้มีความสามารถหลายๆ ด้านนะเจ้า ถ้าถามว่าสอนฝรั่งนี่สอนอย่างใดนะเจ้า เฮาบ่ได้สอนภาษาใบ้นะเจ้า เฮาสอนเป๋นภาษาอังกฤษเลยเจ้า
สุดยอดเลยนะเจ้า
เพราะว่าเฮามีสมาชิกหลายๆ ท่านตี้สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ในระดับดีมากเลยเจ้า
แสดงว่าทุกท่านนี่ก็คือมีหลากหลายอาชีพ
เจ้า
มีหลากหลายความสามารถ แต่ว่าหนึ่งเดียวที่ทุกท่านมีเหมือนกั๋นนั่นก็คือมีใจ๋ตี้ฮักฟ้อนนะเจ้า จึงรวมกลุ่มขึ้นมาเป๋นกลุ่มฮักฟ้อน น่าภาคภูมิใจ๋แต๊ๆ เลยนะเจ้า ในเรื่องของการที่เราจะนำความสามารถ นำความอ่อนช้อยหื้อสู่สายตาชาวโลก โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวตี้เปิ้นได้มาแอ่วมากอย เปิ้นมาแอ่ววัด เปิ้นมาชมศิลปะวัฒนธรรมอันงดงาม เปิ้นก็ได้มาหันถึงความอ่อนช้อยของแม่ๆ ของปี้ๆ ตี้ ใส่ชุดก็งาม ฟ้อนก็งาม ท่วงท่าก็งดงามตวยนะเจ้า เปิ้นมีบอกว่ายากก่อ
อ๋อ บางคนนี่บอกว่าคืนนี้ฉันจะฝันถึงท่าฟ้อนนี้เลยตวยเจ้า
อ๋อเปิ้ นกำลังจะถามว่า เอ๊ะ แล้วคืออย่างฝรั่งอ่ะ เปิ้นส่วนใหญ่เปิ้นจะตั๋วใหญ่เนาะ เปิ้นจะลง เปิ้นจะย่อ อี้ เปิ้นได้ก่อหา
เอาอย่างอี้ดีกว่านะเจ้า ถ้าอย่างใดก็ลองเข้าไปดูใน Facebook นะเจ้า ของฮักฟ้อนเอง ซึ่งเฮาจะถ่ายคลิปเหล่านี้หื้อเป๋นออกตางสู่สาธารณะอยู่แล้วนะเจ้า ก็จะหันว่าฝรั่งหลายๆ ท่านทำได้เรียกว่าน่ารักมากๆ
ผลตอบฮับดี
ดีมากๆ เลยเจ้า แล้วก็คนทำเองนอกจากว่าจะได้ความสุขแล้วนะเจ้า เฮาก็ภาคภูมิใจในตั๋วเองตวยนะเจ้า
นอกจากในเรื่องของก๋านทำกิจกรรม ก๋านสอนชาวต่างชาติตี้เปิ้นมาแอ่วแล้ว เฮามีกิจกรรมตี้เป๋นสาธารณประโยชน์อะหยังอย่างอื่นพ่องก่อเจ้า ตี้เฮาได้ไปฮ่วมอะเจ้า
เอาเป๋นว่าโปรแกรมเฮาเนี่ยแทบจะบ่ว่างเลยเจ้า
เจ้า
เฮาจะมีโปรแกรมกั๋น อาทิตย์นึ่งนี่น่าจะบ่ต่ำกว่าสองสามงานเนาะเจ้า
โอ้
แต่เผอิญว่าด้วยเฮามีเครือข่ายนักนะเจ้า เฮาก็เลยแบ่งกั๋นไป
เจ้า
เพราะฉะนั้นเวลาไปไหนถ้าเห็นสไบฮักฟ้อนก็คือคนฮักฟ้อนนะเจ้า จะประมาณนี้เจ้า เนี่ย สไบฮักฟ้อนเจ้า
มีสไบนะเจ้า เปิ้นมีสไบ
เจ้า มีสไบ
แล้วก็มีชื่อปักว่าฮักฟ้อนองค์กรสาธารณประโยชน์นะเจ้า อ๋อ มีทุกสีนะเจ้า ก็แล้วแต่ว่างานนี้จะใส่ชุดอะหยัง
เจ้า
ยกตั๋วอย่างได้ก่อเจ้า งานตี้เฮาไปร่วมเป๋นจ้วยเหลืออะหยังอย่างใดพ่องเจ้า
ทุกงานของทางจังหวัดนะเจ้า ถ้าเปิ้นขอมาในเรื่องของก๋านฟ้อนเล็บ อย่างบอกนะเจ้า พื้นฐานของก๋านฟ้อนล้านนาคือฟ้อนเล็บนะเจ้า เฮาก็จะฟ้อนเล็บกั๋นได้ทุกคนเจ้า เฮาก็จะไปร่วม อันนี้คืองานระดับจังหวัดนะเจ้า
เจ้า
แต่ถ้างานเล็กงานน้อยคืออาจจะเป๋นงานต๋ามหัววัดต๋ามอะหยังเฮาก็ไปเจ้า เนื่องจากว่าเครือข่ายเฮาก็คือแม่ครูตี้เปิ้นอยู่ต๋ามหัววัดอยู่แล้วนะเจ้า หรือถ้างานในส่วนราชการอย่างตี้เรียนหื้อทราบนะเจ้า ของข้าเจ้ามีกั๋นหลากหลายอาชีพเนาะ
เจ้า
อย่างอาทิเช่น อย่างทางด้านสาธารณสุขจังหวัด อันนี้เปิ้นก็ยกกลุ่มมาเป๋นเครือข่ายฮักฟ้อนของเฮาเลยนะเจ้า เป๋นฮักฟ้อนสาธารณสุขนะเจ้า นี่คือหน่วยงานราชการเป๋นตั๋วอย่างนะเจ้า แล้วก็น่าจะมีตามมาแหมเร็วๆ นี้เจ้า ตี้เฮาไปสอน ต๋อนนี้ข้าเจ้าเองก็ไปสอนตี้พฤกษ์พลังตวยนะเจ้า ของ มช. เจ้า
ของ มช. ตี้เปิ้นเกี่ยวกับผู้สูงอายุ
แม่นเจ้า
มันจะได้ในเรื่องของก๋าน มันเหมือนออกกำลังก๋าย
แม่นเจ้า
มันเอามาผสมผสานกั๋นจาใดได้พ่องเจ้า
ก็ในแง่ของก๋านออกก๋ำลังแล้วเนาะ เฮาก็จะได้ก๋านออกก๋ำลังกายตี้เหมาะสมกับวัย นี่อู้เถิงผู้สูงอายุนะเจ้า
เจ้า
แล้วก็ได้เรื่องของความจ๋ำนะเจ้า เพราะถ้าฟ้อนถ้าบ่จ๋ำเนี่ยบ่ได้เลยนะเจ้า เป๋นคนต๋ามนี่จะบ่งามเลย แล้วฮักฟ้อนเองเฮาจะพยายามเน้นในเรื่องของก๋านจ๋ำ แล้วจะเห็นว่าอย่างตะกี้นะเจ้า เฮาจะหื้อมีก๋านขึ้นลง มีก๋านอะหยังเนี่ยเจ้า เพื่อหื้อทุกคนได้ฮู้ว่าเฮาจะต้องทำอะหยัง ถ้ายืนตังหลังตลอดก็จะก๋ายเป๋นว่าลอกเลียนแบบไปเรื่อยๆ อันนี้คือได้ในเรื่องของความจ๋ำเจ้า แต่ขออนุญาตนะเจ้า ครูคงบ่ได้เน้นเฉพาะผู้สูงอายุเนาะ จริงๆ แล้วถ้าเป๋นในวัยทำงานก็จะเป๋นก๋านผ่อนคลาย
เจ้า
นะ คลายความเครียดด้วยก๋านฟ้อน ด้วยก๋านอยู่กับเสียงเพลงนะเจ้า และส่วนวัยละอ่อนนี่ก็ถือว่าเป๋นประสบการณ์ทางด้าน ศิลปวัฒนธรรม เจ้า
เจ้าครูนกเจ้าถ้าเกิดว่ามีคนสนใจเปิ้นพอรายการสานศิลป์อยู่เนี่ยมีใจฮักฟ้อนเหมือนกันอยากจะมารวมกลุ่มอยากจะเอ๊ะเปิ้นจะต้องมีกำหนดกฎเกณฑ์มีคุณสมบัติจะต้องยะการยังใดก็ว่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายมีโอ้ยเปิ้นจะต้องติดต่ออย่างที่ไหนจะได้เจ้า
เอาเป็นว่าฮักฟ้อนเองนะเจ้า ในเรื่องของหลักเกณฑ์ว่าใครจะต้องสวยงามขนาดไหนหรือยังใดมามีความจำเป็นเลยเจ้าวัยขนาดไหนเฮาก็ฮับนะเจ้าแล้วก็ฟ้อนมาจ้างก็ฮับเนื่องจากว่าอย่างอี้เจ้ามีหลายคนที่เดินมาบอกข้าเจ้าว่าครูเจ้าโอ้บ่น่าเชื่อเลยว่าชีวิตนี้จะมีโอกาสได้ฟ้อนอันนี้คือเป็นผู้บริหารระดับสูงของทางด้านหน่วยราชการเลยนะเจ้าที่เป็นสมาชิกของเฮาเจ้าก็คือเฮาลงบอกว่าขอแค่ฮักฟ้อนอย่างที่คุณพิธีกรบอกนะเจ้าแล้วในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยเนื่องจากว่าแต่ก่อนเนี่ยเฮา
เจ้า เจ้า
เป็นกลุ่มเล็กๆเนาะเฮาเริ่มต้นด้วยเงินก้อนหนึ่งนะเจ้าแล้วหลังจากนั้นมาเมื่อมันมีการขยายเนาะเฮาก็แล้วมีการไปแสดงไปอย่างเฮาก็ได้รับการ สนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีเฮาก็เลยมีเงินกองกลางณเวลานี้ก็เลยเฮาก็เลยต้องขอเรียนให้ทราบว่าเฮาจะมีการเก็บค่าสมาชิก
สนับสนุนเจ้า อ๋อ
เอาตรงๆนะเจ้า500 บาทต่อตลอดชีพ
เจ้า
เจ้าตลอดชีพแล้วก็จะได้รับสบายหนึ่งผืนสบายสวยๆของเฮาตัวนะเจ้า
เจ้า เจ้า แล้วก็คือเหมือนกับว่า อู้ถึงอะถ้าเกิดเราอยากจะออกกำลังกายถ้าเกิดเราไปฟิตเนสเราก็เสี่ยงสตางค์เหมือนกัน
แม่นเจ้า
ในเรื่องของการมารวมกลุ่มแต่อันเนี้ยมันเป็นการสืบสานวัฒนธรรมโดย
เจ้า
นอกจากจะได้สืบสานภายในประเทศแล้วเนี่ยมันก็ส่งเสริมให้คนต่างชาติได้หันถึงความสวยงามความงดงามแถมมาปอละอ่อนรุ่นหลังของเรามาเห็นก็ อยากจะร่วมอนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมการฟ้อนสวยงามจะอี้ตยนะเจ้าการแสดงยังมาหมดเพียงเท่านี้
เจ้า
แต่เสียดายเวลาใกล้จะหมดแล้วเจ้าเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ไปพอการแสดงแหมหนึ่งชุด
เจ้า เจ้า เจ้า
ชื่อชุดว่าอย่างเจ้า
สัญญากาสลองเจ้า
สัญญากาสลองอ๋อ
ชุดนี้นะเจ้าเรียนให้ทราบเลยว่าเป็นชุดที่เฮาใจทำเวิร์กช็อปทั่วเลยเพราะเป็นส่วนหนึ่งของการฟ้อนเล็บเจ้า
เจ้า เจ้า
เราจะเห็นว่าท่วงท่านี่คือท่วงท่าของการฟ้อนเล็บเลย
เจ้าแล้วก็เหมาะสมกับวัยโตย
นะเจ้าเจ้า เจ้า
บ่เจ็บบ่ปวดมันเหมือนกับเป็นการออกกำลังกาย เพราะว่าตอนแรกเนี่ยหันเปิ้ลมีการย่อละข้าเจ้ายังโอ้โหเก่งขนาดเลยนะเจ้าเดี๋ยวจะชมว่า สัญญากาสลองนี่จะงดงามอ่อนช้อยขนาดไหนนะเจ้าเสียดายแต่เลยเวลาเสี่ยงเห็นแล้วอันเราลารายการไปพร้อมกันเลยนะเจ้าฝากคุณผู้ชมติดตามฮับชมตัวนะเจ้าแล้วปะกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีเจ้า